ค่ะก็ขอสวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน พศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ วันนี้ก็จะตามต่อนะคะ สูตรคำนวณของพ่อโคราชนะคะ สำหรับงวดที่ผ่านมาเลขของพ่อก็หลุดนะคะท่านผู้ชมแต่ก็ไม่เป็นไรนะคะงวดนี้อาจมีลุ้นก็ได้นะคะ ก็ก่อนที่จะไปพูดคุยกับพ่อนะคะแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะฝากกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆคลิปเด็ดๆจากละออง channel นะคะอยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะท่านผู้ชม เดี๋ยวเราไปพูดคุยกับพ่อโคราชพร้อมกันเลยค่ะ
ฮัลโหลครับ
ค่ะฮัลโหลค่ะสวัสดีค่ะพ่อ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะวันนี้แอดว่างอยู่พอดีค่ะพ่อก็เลยโทรหาค่ะ
<laughs> ว่างวันดีวันนี้ใช่ไหมมอมันฝนตกไหม
เมื่อคืนฝนตกค่ะพ่อโอ้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ค่ะพ่อว่างไหมคะพ่อ
ว่างอยู่ครับว่างอยู่
อ๋อค่ะก็วันนี้จะมาตามสูตรของพ่อต่อค่ะ
จะจะจะลองดูลองดูอีกทีเนาะ
ค่ะค่ะพ่อเนาะเพราะว่าเรื่องเรื่องสูตรก็มีเข้ามีหลุดเนาะพ่อเนาะ
<laughs> ไม่เข้าไม่หลุด
<laughs>
เดี๋ยวเดี๋ยวพ่อ เอามาให้ดูก่อน
อ๋อค่ะ
เอาพ่อทำไปแล้วนี่
ค่ะพ่อตามต่อเหมือนเดิมค่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาข้างบนก่อนเนาะ
ค่ะเลขหลักเนาะพ่อเนาะ
เอาเลขหลักมีศูนย์มีสองมีห้า
เลขหลักมีศูนย์มีสองมีห้านะคะ
แล้วก็อีกอีกชุดหนึ่งก็มีเจ็ดมีแปดมีเก้า
มีเจ็ดมีแปดมีเก้าโอ้โหเลขเรียงเนาะ
วิ่ง ข้างบนวิ่งสองนะ
ค่ะบนวิ่งสอง
วิ่งสองก็วิ่งห้า วิ่งสองลองห้า
บน วิ่ง สอง รองห้าเนาะพ่อเนาะ
จ้า จับคู่
ค่ะ
จับคู่ก็มีศูนย์สอง
จับคู่มีศูนย์สอง
ห้าสอง
ห้าสอง
แปดสอง
แปดสอง
สองศูนย์
สองศูนย์
สองห้า
สองห้าตัวกลับเนาะพ่อเนาะ
ถ้ากลับไปเลยสองแปด
สองแปด
เนี่ยเขาจะได้ไม่ต้องกลับดี
ค่ะ
แล้วก็ห้าแปด
แล้วก็ห้าแปด
ห้าเก้า
ห้าเก้า
สองเก้า เก้าชุดพอดี
สองเก้า ค่ะพ่อ เดี๋ยวขีดเส้นใต้ให้
เขาจะเน้นให้แปด แปดสองนะ
เน้นให้แปดสองนะคะ
แปดแปดสองสองแปดนั่นแหละเน้นไป
ค่ะแปดสองสองแปดนะพ่อเนาะ
จ้ะแล้วก็แล้วก็อีกตัวหนึ่งก็ห้าสอง
ห้าสองสองห้าเนาะ
จ้ะ
ค่ะ สองชุดนะคะพ่อตัวเน้น
เน้นสองชุด
ค่ะค่ะพ่อ
ห้าสองแปดสองแล้วก็กลับเอาเองแล้วกัน
ค่ะ
สามตัว
ค่ะสามตัวค่ะ
สามตัวเน้นๆอยู่อยู่สองชุดเลยนี่
โอ้ยเสียงรถ
หกแปดสอง
สามตัว หก แปดสอง
แล้วก็ห้าแปดสอง
ห้าแปดสอง
แต่แล้วก็เอาตัวกลับด้วยหกสองแปดห้าสองแปดแค่นั้นแหละ
หก สองแปด ห้าสองแปด
จ้ะกลับกันไปเลย
ค่ะพ่อ ทีนี้วิ่งล่างนะพ่อนะ
เอาเลขล่างเนาะเลขล่างเนาะ
ค่ะ ค่ะ วิ่งล่าง
ข้างล่างวิ่งสามกับเก้า
ล่างสามกับเก้า ค่ะพ่อ
จับคู่ก็มีสามเจ็ด
จับคู่มีสามเจ็ด
สามแปด
สามแปด
สามเก้า
สามเก้า
เนี่ยเน้นไปเลยสามชุดนี่
โอ้ค่ะค่ะพ่อ
แล้วก็ตัวตัวรองลงมาก็มีห้าสอง
มีห้าสอง
เจ็ดสอง
มีเจ็ดสอง
เจ็ดสอง
ค่ะ ค่ะห้าสองเจ็ดสองแล้วค่ะ
แล้วก็แปดสอง
แล้วก็แปดสอง
แล้วก็เจ็ดสาม
แล้วก็เจ็ดสามตัวกลับนะ
ห้าเก้า
อืมห้าเก้ามาบนมาล่างนะพ่อเนาะ
อ่ะแล้วก็สองเก้าเก้าเก้าชุดแล้วก็เน้นให้สามชุด
สอง สองเก้า ค่ะ ค่ะ
แค่นั้นแหละลูกไม่ไม่มีสงสัย ไม่ไม่ต้องมีโค้งสุดท้ายแล้วงวดนี้
อ๋อค่ะค่ะพ่อ เน้นชุดไหนคะ
ถ้ายังไงถ้า ถ้าจะมีก็ พ่อก็จะคอยเน้นให้เลขสามตัวสักชุดหนึ่งหรือสองชุดแค่นั้นเอง
ค่ะค่ะพ่อวันนี้ล่างเน้นตัวไหนคะพ่อ
สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสามประตูนี่แหละ
อ๋อค่ะสามเจ็ดสามแปด สามเก้าเนาะ
จ้ะ
ค่ะพ่อ แล้วก็
แค่นั้นแหละลูก
วิ่งอ่ะพ่อเน้นตัวไหนคะวิ่ง
ใครชอบตัวไหน วิ่งวิ่งวิ่งล่างใช่ไหม
ค่ะ
วิ่งล่างมีสามกับเก้า
เน้นตัวเน้นอ่ะพ่อ
เน้น เน้นล่างใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เน้นสาม
เน้นสามเนาะ
เน้นสาม
ค่ะค่ะ
เน้นสามข้างบนเน้นสอง
ค่ะพ่อ ค่ะ ก็ให้ เอฟ ซี ลองพิจารณาดูนะคะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนนะคะ เพราะว่า
จ้ะ
วันนี้พ่อก็เน้นให้แล้วนะคะ
แต่พอ พอ
งวดนี้
พอเน้นให้แค่นั้นแหละลองดู
ค่ะ งวดนี้มั่นใจไหมคะพ่อ
คิดว่า <laughs> คิดว่า
<laughs>
คิดว่ามั่นใจแต่ว่ามันจะไม่รู้ไม่รู้ เอฟ ซี จะชอบหรือเปล่าไม่รู้นะแต่แต่พ่อน่ะมั่นใจอยู่
อ๋อ ค่ะค่ะ
คันจีคันจีให้ร้อยเปอร์เซ็นต์ล้านเปอร์เซ็นต์มันก็ไม่ใช่มันมันดูพิจารณาดูเอาเอง
ค่ะพ่อ
เลขมันก็มีหลุดมีข้าวบ้างละแต่ว่าเพราะว่างวดนี้มันต้องข้าว สองนี่ยังไงกันเน้นๆไปเลย
อ๋อ อ๋อ
ข้างบน
ค่ะ สายวิ่งไม่ควรพลาดเนาะพ่อเนาะ
ถ้าไม่มีสอง ถ้าไม่มีสอง
อ๋อ
ไม่ถูกหวยหรอกวันนี้ข้างบน
อ๋อ รูดสองไปเลยเนาะพ่อเนาะ ถ้าใครชอบรูดเนาะอืม
ใช่ เน้นสองไปเลย
ค่ะ ค่ะพ่อ
หลักสิบหลักหน่วย สองตัวนี่แหละมันมาทั้งคู่แหละ เพราะว่าพ่อกลับไปแล้วเนี่ยสองศูนย์ศูนย์สองสองห้าห้าสองสองแปดแปดสองพอเน้นสองอย่างเดียวไง
อืม ค่ะ
แต่ว่าน่าน่าจะเป็นหลัก หลักหน่วยมากกว่า
อ๋อ
สอง
สองอยู่หลักหน่วยใช่ไหมคะ
คิดว่าแต่ว่าพ่อพ่อก็ไม่ไม่ประมาทนะพ่อกลับไปด้วย
อ๋อ ค่ะ
แปดแปดสองสองแปดห้าสองสองห้าศูนย์สองสองศูนย์เนี่ยไม่หนีสองอ่ะ
ค่ะพ่อ
แค่นั้นแหละลูกไม่มีอีกแล้ว
ค่ะค่ะ ก็ให้พ่ออวยพรให้ เอฟ ซี หน่อยค่ะพ่อ
จ้า จ้าก็ขอให้ เอฟ ซี พิจารณาดูเอาเด้อ วันนี้ ลองดูอีกทีหนึ่ง ขอเอฟ
ค่ะ
ซี โชคดีครับ
ค่ะค่ะ แอดก็ขอบคุณพ่อมากๆนะคะ ที่แบ่งปันแนวทางให้กับ เอฟ ซี ช่องละออง channel นะคะ
จ้า
ค่ะ วันนี้ก็งวดนี้ก็ขอให้ตัวเลขของพ่อเข้าปังๆนะคะพ่อ
มันมัน มันต้องเข้างวดนี้สองมาร้อยเปอร์เซ็นต์ละไม่เหลือ
ค่ะ อ๋อ ค่ะค่ะพ่อ
เพราะว่างวดก่อนนะมันมันได้เจ็ดกับแปดมันก็เข้าตัวหนึ่งอ่ะแต่ว่ามันพอพอจับไม่ถูกไง
ใช่ มันเข้ามาล่างเนาะเจ็ดกับแปดนะพ่อ
แปดแปดมันเข้าบนงวดที่แล้วแต่ว่าผมผม
อืม
พ่อจับ เจ็ดกับแปดข้างล่างไง ไปจับหกข้างบน มันเลยออกกลับกันไปเลย
ค่ะค่ะพ่อ <laughs>
เออข้างบน ข้างบนออก ออกแปดข้างล่างออกหก
ใช่ส
แล้วพ่อให้บนหกให้แปดล่างงวดที่แล้ว
ใช่สลับที่กันเนาะพ่อเนาะ
จ้ะเอาพิจารณาเอาล่างบนเอาพิจารณาเอาอะไรกันแล้วกันที่ที่เลขพ่อตั้งหลักไว้ให้นั่นน่ะ
<laughs> ค่ะค่ะพ่อ
ครับ
ค่ะวันนี้ก็ขอบคุณพ่อมากค่ะพ่อสวัสดีค่ะ
จ้าขอให้หนูโชคดีเด้อ
ขอบคุณค่ะพ่อเช่นกันค่ะ
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
จ้าสวัสดีค่ะ